อุปกรณ์จำพวกสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตนับว่าเป็นสิ่งของที่จำเป็นในชีวิตของเราทุกคนที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในทุกเพศทุกวัยเสมือนเป็นอีกหนึ่งปัจจัยไปแล้วจนกลายเป็นสังคมก้มหน้าเพราะมีโปรแกรมแชทสนทนาใช้สำหรับการสื่อสารแต่ในขณะเดียวกันหากใช้อุปกรณ์เหล่านี้อย่างไม่รู้ข้อจำกัดก็อาจเป็นภัยใกล้ตัวเราทุกคนได้เช่นกัน นายเกรียงไกรอ่าวเลิศทรัพย์มีลูกสาวอยู่ในระดับชั้นอนุบาลและลูกของตนมีพฤติกรรมชอบเล่นโทรศัพท์มือถือเพื่อดูคลิปวิดีโอเป็นประจำทำให้รู้สึกกังวลใจเป็นอย่างมากในเรื่องนี้ส่วนตัวรู้ถึงผลกระทบของอุปกรณ์เหล่านี้ที่อาจเกิดเป็นปัญหาด้านสายตาตนจึงใช้วิธีให้ลูกเล่นโทรศัพท์เพียงแค่วันละหนึ่งชั่วโมงเพื่อไม่ให้ได้รับผลกระทบ
ตอนแรกเนี่ยก็คือถ้าเล่นปุ๊บเหมือนกับเวลาไปดึงแล้วจะไม่ยอม คือเหมือนกับจะฝืนแล้วก็ร้องไห้แต่พักคือพักหลังดูแล้วเริ่มติดก็เลยต้องไม่ให้ดูเลยเพราะว่าเคยได้ยินว่าเออพอดูเหมือนดูบ่อยๆแล้วเนี่ย เหมือนกับตาตามันจะไม่ดีแล้วจะบอดไปเองเลย
ปัจจุบันอ่ะส่วนใหญ่หน้าจอโทรศัพท์ที่เขาออกมาใหม่ล่าสุดนะ รู้สึกว่ามันจะมีเทคโนโลยีของ Blue Control ควบคุมแสงไว้แล้ว ชั่วโมงไม่ค่อยได้กำหนดนะ พอตอนเย็นกลับบ้านมาส่วนใหญ่เต็มที่ก็แค่ชั่วโมงเดียวเขาก็หลับแล้ว
ผลวิจัยจากองค์การวิจัยของสหราชอาณาจักรปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ระบุว่าจากการสำรวจกลุ่มเด็กนักเรียนและนักศึกษาในเอเชียพบว่า เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เด็กมีโทรศัพท์มือถือใช้เป็นของตนเองตั้งแต่อายุ สิบเอ็ดถึงสิบแปด ปีและเฉลี่ยใช้ ห้าจุดสี่ ชั่วโมงต่อวันจนกลายเป็นโรคติดโทรศัพท์มือถือหรือโรคโมโนโฟเบีย ทีมข่าวลงพื้นที่สำรวจสอบถามไปยังกลุ่มเด็กที่กำลังศึกษาอยู่ในวัยเรียนหนังสือซึ่งเด็กชายจิรัตน์ ณัฐจิรวัฒน์นักเรียนโรงเรียนชิโนรสวิทยาลัยเปิดใจกับทีมข่าวว่าตนก็ติดโทรศัพท์มือถือโดยจะเล่นตลอดทั้งวันจนบางครั้งทำให้เกิดสายตาพร่ามัว
ปวดตาแล้วกระพริบตาบ่อย ครับ
เราผ้าตาผ้าบ้างไหมตามัว
เป็นบางครั้งครับผม
คือคือส่วนใหญ่แล้วเราเล่นเล่นยังไงเล่นทุกวันไหม
ทุกวันครับ
เล่นถี่ขนาดไหน
ก็เล่นจนแบตหมดครับ
ด้านแพทย์หญิงขวัญใจวงกิติรักษ์หัวหน้ากลุ่มงานจักษุวิทยาสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีกล่าวว่าการเล่นโทรศัพท์มือถือติดต่อกันในระยะเวลานานอาจทำให้ได้รับผลกระทบข้างเคียงได้จากรังสีที่ถูกแผ่ออกมาจากทางโทรศัพท์โดยสัญญาณเตือนที่จะตามมาคือมีอาการแสบตาตาแห้งน้ำตาไหลปวดที่กระบอกตาสายตาพร่ามัวมองเห็นไม่ชัดและทำให้สายตาสั้นในที่สุดแต่ไม่เป็นอันตรายถึงขั้นทำให้ตาบอด
รังสีจากสมาร์ทโฟนพวกนี้ก็จะประกอบด้วยส่วนทั้ง ionize กับ non ionize ray ถามว่าในสมาร์ทโฟนทั้งหลายแหล่มีกลุ่มพวกนี้บ้างไหมมี แต่น้อยมาก นะคะอันที่หนึ่งน้อยมาก ปริมาณที่ออกมายังต่ำกว่า safety margin เยอะมากนะคะอันที่สองอีกอันหนึ่งก็คือว่าระยะที่มัน เปล่งรังสีออกมาจากตัวเครื่องเนี่ยก็เป็นระยะที่ใกล้มากเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้เครื่องโดยไม่ได้อยู่ใกล้กับเครื่องมากโอกาสที่เราจะรับรังสีพวกนั้นก็จะน้อยลง จะใช้ที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่ก็ตามแต่ ก็ต้องดูว่าเราก็ต้องพยายามให้เรารับรังสีให้น้อยที่สุดหมอยืนยันว่าที่พูดกันว่า ใช้สายตานู่นแล้วจะทำให้เกิดอันตรายเนี่ย มันไม่ได้เป็นแบบนั้นละค่ะ โดยเฉพาะอันตรายร้ายแรงอย่างเช่นต้อหินมะเร็งจอตาอะไรอย่างเงี้ยนะคะหมอเชื่อว่าโอกาสจะเกิดน้อยมากเราไปสำรวจในจังหวัดต่างๆนะคะเราพบว่า จังหวัดสุราษฎร์นะคะซึ่งเจริญหน่อยเราพบว่าอย่างนี้ค่ะในจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยเราเจอเด็กที่มีสายตาผิดปกติเนี่ยเกินกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่จังหวัดลำพูนเนี่ยเราเจอแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เอง นะคะเราก็ไปดูเอ๊ะทำไมมันต่างกันเยอะขนาดนั้นในของนครพนมก็เปอร์เซ็นต์ก็น้อยกว่าของสมุทรปราการเยอะเลยเกินครึ่งอันนี้ก็เป็นตัวเลขที่บอกเป็นเป็นอะไรที่บอกคร่าวๆว่าถ้าเด็กไม่ค่อยใช้สมาร์ทโฟนเนี่ยอัตราการพบปัญหาสายตาเนี่ยจะน้อยกว่าเด็กในชุมชนเมืองแล้วได้ใช้สมาร์ทโฟน
ดังนั้นวิธีการป้องกันเพื่อไม่ให้ได้รับอันตรายจากการเล่นโทรศัพท์มือถือคือเล่นโทรศัพท์ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงต่อวันจ้องโทรศัพท์โดยห่างจากสายตาประมาณหนึ่งฟุตอย่าปิดไฟขณะเล่นโทรศัพท์มือถือติดฟิล์มกรองแสงเพื่อป้องกันรังสีก็จะทำให้สภาวะความเสี่ยงนั้นลดลงได้ ปัจจุบันพบว่าเด็กไทยมีสถิติมีปัญหาในเรื่องสายตาเพิ่มมากขึ้นนะคะคุณผู้ชมเนื่องจากการเล่นสมาร์ทโฟนดังนั้นคุณพ่อคุณแม่เองนะคะควรจะมีแนวทางและวิธีการป้องกันลูกในเรื่องนี้ก่อนที่จะสายเกินไปค่ะ สุพนัท รัตนธนาประสานถ่ายภาพสุพิชยาจัญญารัตน์ทีมข่าวทุกข์ชาวบ้านรายงาน